สวัสดีครับก็ต้องสบายดีพี่น้องชาวสปป.ลาวนะครับ
อ่ะ
แล้วก็ นะครับต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ต้องขอบคุณ พ่อเลี้ยงแก้วแล้วก็เสี่ยสุขนะครับ เสี่ยสุขชูมือครับเสี่ยสุขครับขอชูมือเลยครับเสี่ยสุขครับ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานนะฮะ
ครับเสี่ยสุขนะครับเจ้าของสถานที่นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่พี่ FC นะครับ ก็ ไม่คิดว่าจะตามกันมานะครับผมเนาะ ก็ ดีใจครับดีใจมากๆ แล้วก็มีความสุขครับได้เห็นน้องๆมาเที่ยวเล่นกันเนาะนะครับ ก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ ผมก็ยังจะ เป็นนายดอกรักคนนี้ แบบเดิมตลอดไปนะครับนะฮะ ครับผมขอบคุณมากๆครับ
โอเคครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับผมขอบคุณพี่พี่ FC และสตรีมไลท์ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ที่
ครับก็พี่พี่ FC สตรีมไลฟ์ทั้งตอนนี้ประมาณ 3,000 คนนะฮะก็พรุ่งนี้รอชมอีกหนึ่งงาน วันนี้วังเวียงเรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้สถานีต่อไปคือเวียงจันทร์
เวียงจันทร์เวียงใจครับ
เวียงจันทร์เวียงใจพรุ่งนี้จะ feel ผับนะครับ เพราะว่ากลางแจ้งมันหนาว
โอ้โห
พรุ่งนี้ มันม่วนซื่นแน่นอนนะครับอีกหนึ่งวันนะครับกับน้องๆนะครับ ยังไงก็ฝากเข้ามาให้กำลังใจน้องนุ๊กน้องปายแล้วก็น้องๆบ้านสิงห์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องนุกน้องปายน้องแจ็คกี้ณัฐวุฒิน้องวูดดี้นะฮะน้องโจทวัชชัยครับผมน้องแก้วพีคน้องเตตะกุลตอนน้องออฟเจตฟัตนะครับผมพร้อมทีมงานสิงห์มิวสิกแบนด์นะฮะแล้วก็ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ด้วยและก็ใบหวานเวียงจันทน์เด้อ
ครับ
วังเวียง หมอเวียงจันทน์เขาจะไปเล่นมือไงมือนี้เขาเล่นอยู่วังเวียงบอกท่านจบ อย่าขัดดิพูดท่านพูดยังไม่จบเลยเนี่ยวันนี้วังเวียงสนุกมากครับผมขอบคุณหลายๆมีความสุขเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ
พี่ป๊อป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 แป๊บนึงขออนุญาตขออนุญาตครับพี่ขอเชิญอนุญาตเสี่ยสุขกับ
ครับ
ท่านอะไรหัวหน้าแผนกกปสครับเชิญขึ้นมาถ่ายรูป
โอเค เอาถ่ายรูปนิดนึงนิดนึงนะ
ครับเชิญครับมาครับ
เอาตอมเข้ามาตอมเข้ามา
ขอเชิญผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนผมอยู่ฮะ
โอเคครับ
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ นะครับ
เชิญครับผมเป็น
แล้วก็ ไออ่างครับไออ่างครับมาครับ
เชิญทีมงานผู้บริหารแล้วก็ผู้ดูแลทุกๆหน่วยงานที่ได้
ตัวแทนของไวหวานครับ
ให้โอกาสพวกเราในวันนี้นะครับโอ้ยขอบคุณ PPFC เด้อ อาจจะลืมนะครับผมค่ำคืนนี้นะฮะใครที่หิวข้าวนะครับผมบะหมี่ไส้ซีเด้อ มาเคลื่อนพวกเขาไปกินป๊าดบอก ขี่แตกทั้งโซ่ อะไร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  อะไร นี่ เสียไป140,000มาขึ้น โอเคครับ
ครับผมพี่